อันนี้น้องอ้อนะคะน้องอ้อลูกสาวแม่ที่มาอยู่ที่กกอก
ค่ะ ค่ะต้นอ้อก็มาอยู่ที่กกอกก็แม่ติ๋วแม่ติ๋วมาอ่าอยู่ที่กกอกมาพักที่บ้านแม่จำลองนะคะ ก็แม่ติ๋วน่ารักมากค่ะ ทุกคนก็อ่ากลับไปแล้วก็อย่าลืมคิดถึงนะคะ ต้นอ้อกับแม่รองด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะฝากผลงานเพลงนี้เนาะให้แม่ติ๋วไว้ฟังเผื่อเผื่อคิดถึงกันนะคะ
จ้ะ
ขอฝากเสียงเพลงส่งเป็นกำลังใจชามาดีพีของเรานี่ไง เป็นกำลังใจให้ลุงพลยิ้มสู้
เย่เย่
ปัญหามากมายอุปสรรคท้าโถมน่าดู ลุงพลป้าแตนจงสู้ ก้าวไปด้วยกัน เพื่อวันที่รอบ่ท้อต่อหนทางเดินขวากน้ำที่ต้องเผชิญขอมีเพียงใจให้เรายึดมั่น ความรักที่มีจาก เอฟ ซี ที่คอยแบ่งปัน ออเดอร์เข้ามาทุกวันจากฝั่งไทยนั้นหรือว่าต่างแดน แสนสุขยิ่งอย่ามีความเหงามาไกลมาผ่านความสุขรอบด้านให้ไหลท่วมหลังเปรียบคือน้ำสลมทิพย์ลิ้นไหลร่วมจิตใจให้ฮักกันเอาไว้เหนือหรือใต้อีสานกลางแดนต่าง เอฟ ซี รอบด้านกะยอย่องทั่วแดนปลื้มสุขใจแสนที่แฟนๆเมตตาทั้งสรรพคุณของชาสมลือสมสามาชามาดี มาดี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 ขอให้ลุงพลโชคดีกับชามาดีมาดีพี
มาดี
ของเรา
ของเรา โอ้ ไปจัดเลย
เออ
จัดเลย
ไปบ้านน้ำมี่
ฮะ
ไปบ้านน้ำมี่
ค่ะสุดยอดมากๆ
วันนี้บอก
อือโทรไปเลย
นะคะเอฟซีค่ะค่ะเนอะ
เออ
เอา
อืม
ค่ะ
ไปเดี๋ยวนี้บอก
ขอบคุณค่ะ
บ่แล้วไปจ่ายค่าคอมก่อน
ไปจ่ายอยู่นู่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องจ่าย
เออ
เอาคนอยู่นี่ดิ
มีเป็นไร
จะได้ไม่ต้องย้อนได้ไม่ต้องย้อนใช่ไหมคะอืม
เออมีเป็นไร
ค่ะสวัสดีค่ะคัดเหล่าอ้ำค่ะ
จะได้ไม่ต้องย้อนไงหนู
ในเรียนโทร
ถ้าถ้าหนูกลับไปเต่างอยแล้วก็กลับไปกลับมาอีกก็ไปจ่ายที่บ้านพี่ดัมมี่ก็ได้
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวอ่ะต้องโทรเอ่อ ต้องโทรบอกดัมมี่มันอยู่บ้านเปล่าวะ
เออต้องโทรหาพี่ดัมมี่ก่อน
ไปจัดที่วันนั้นนะคะเนอะที่ไปวันนั้นนะคะ
เออต้องถามเขาก่อนเขาอยู่หรือเปล่า อ้าวเงียบพร้อมกันเลย
ฟังเสียงเพลงแต่เช้านะคะเนาะวันนี้ค่ะได้ยินเสียง
เออชอบอ่ะอยากออก
อ่ะ
เพลง
ไปให้
โทรหาพี่ดัมมี่
เพราะว่ามีเวลา
แม่แม่บอกให้พี่ดัมมี่เอาคาราโอเกะมาร้อง
เออเดี๋ยวแม่บอกเองแต่ว่าโทรติดก่อนไหม
คุณน้องสมายสวัสดีค่ะแม่ติ๋วแม่รองแม่จันหอมพี่ต้นอ้อ
เสียงสวรรค์เพราะมาก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าค่ะสวัสดีจ้า
วันนี้สวยสีแดงแรงฤทธิ์สวยสดใสทุกคนเลยนะคะเลิฟเลิฟครูจูนบอกนักร้องผู้ชายอีกคนค่ะไปไหนคะคุณ
อ๋อเขามีภารกิจที่ต้อง
น้องพัก
อ่าดูแลธุรกิจครอบครัวอยู่ที่บ้านนะคะพี่ต้น
ค่ะสวัสดีค่ะคุณ
อ๋อ
กล้วยอะ
รัศมี
เอา
เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
คุณภูคุณภู
อ๋อเอาดอกไม้ไหม
ค่ะ ค่ะ
คุณภูวันนี้
ดอกไม้เหรอ
เอาแบบเนี้ย
ฉลอง
เอา
เมนู
สีแดงว่ะ
มีบ่สี
เอาไหม
มี
แมน
มี
มีมี
แดงบ่
ยู
ใส่เออน้อง
อันนี้ของแม่ทั้งหมดจัดให้เขา
เออเอาเอา
คุณภูคุณภูหนูบอกว่า
เอาไปเอามาให้น้อง
พี่ภูสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะเนาะ
วันนี้ฉลอง
ฉลองแมนยูชนะ
น้องน้อง
จะไป
หืม
ยาม
เต้น
พี่ภู
เช้าค่ะค่ะ
ด้วยค่ะ
ได้ได้ได้ฉลองแมนยูชนะ
สวัสดีค่ะนะคะ
นี่ครูจูนบอกว่าน้องอ้อน้องอ้อนะทั้งสวยทั้งเสียงดีทั้งเพราะทั้ง
เนาะ สีแดงไง ขอบคุณค่ะพี่จูน
ยามเช้าค่ะค่ะคุณ
ขอบคุณค่
นวรัตน์นะ
ผู้ชายอีก
ะ
คะเนาะค่ะค่ะ
คนไปไหนคะ
ฮะ
เนี่ย
อ๋อ
นักร้องที่ว่า
อยู่ที่อยู่ที่กาฬสินธุ์ค่ะเขามีธุรกิจครอบครัวที่ต้องดูแลที่กาฬสินธุ์นะคะก็ไม่
ต้นกล้วย
โทรไม่ติดเหรอ
สามารถมาอยู่ได้ที่กกอกนะคะทุกคนเนาะ
วันนี้ก็ได้ ฟังเพลงแต่เช้าแต่เช้าเลยนะคะเนอะน่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณน้องต้นอ้อนะคะ
เดี๋ยวนะ
ที่มอบเสียงเพราะๆให้เช้านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ย่าสวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อู้เอิญย่าแล้วบัด
น้องอ้อตัวจริงสวยมากนะคะ
ย่าสวย
ไปแม่โทรหาพี่ดัมมี่ไหม ยังไม่รับบ่ แกอาจจะไม่อยู่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อนะคะเนาะเอาเครื่องนั้นไว้นะคะเนาะแต่เครื่องนั้นถ่ายคลิปนะคะ ค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเนาะตอนนี้มาฟังเพลง
พี่ติ๋วมีเบอร์พี่
คุณนี่
สนุกมากเลยค่ะเนาะ
คุณดัมมี่
หมอโทรหาอยู่
อืม
อ๋อถ้าไม่มีก็ไม่ได้ไปเด้อ
อืม คุณจันหอมอ่ะ
มีไลน์มีไลน์เดี๋ยวโทรค่ะคุณสุจีบอกว่ากฐินว่าเลื่อนใช่นะคะเดี๋ยวโทรหานะคะเนาะโทรไลน์นะคะเนาะโทรไลน์มีแต่ไลน์ไม่ได้มีเบอร์นะคะเนาะเดี๋ยวโทรไลน์
ลายยายมีหรือเปล่า
เดี๋ยวโทรกันด้วยค่ะเนาะ
ยายสวย
คุณจันหอมเขาโทรกัน
ลืมพี่สาว
ค่ะโทรหาน้องชายกันด้วยค่ะเนาะค่ะเพราะว่า
สวยจัง